สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกที่ในบอร์ดแคสต์ที่มารับใช้เพื่อนที่รักการตีแบดทุกคนว้าว แม่ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามชมที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ100กว่าคนแล้วมากันเรื่อยๆเลย มาเยอะขนาดนี้เนี่ยอุต้องบอกอันนี้ให้เพื่อนได้ทราบไปแหละว่า ตีแบ็คแฮนด์สบายและได้แต้ม 100% เนี่ยเขาทำกันยังไงคะเพื่อนๆขาทุกคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการตีแบ็คแฮนด์ให้โดนลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกก็คือเพื่อนๆต้องตีแบ็คแฮนด์ให้โดนลูกแบดให้ได้ก่อน อุจะให้วิธีลัดของเพื่อนๆไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆตีท่า โฟร์แฮนด์โดนลูกแบดแม่นมากเพื่อนๆก๊อปปี้ ท่าโฟร์แฮนด์มาใส่ทางด้านซ้ายของด้านแบ็คแฮนด์ ทำเหมือนกันสิ่งที่ต่างกันเนี่ยมีเพียงแค่ว่าโฟร์แฮนด์เนี่ยจะตีด้วยหน้ามือแต่แบ็คแฮนด์เนี่ยจะตีด้วยหลังมือและ วงสวิงเนี่ยในการโดนลูกแบดเนี่ยจะไม่เหมือนกันโฟร์แฮนด์คุณสามารถลากวงไงก็ได้โดยธรรมชาติของร่างกายเนี่ย เอ็นของไม้แบตจะโดนลูกแบตอยู่แล้วแต่แบ็คแฮนด์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะก็คือจะลากวงใหญ่เหมือนโฟร์แฮนด์ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถตีแบ็คแฮนด์โดนลูกได้ ดังนั้นทำยังไงฮะคุณ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆขาเพื่อนๆจับ V shape นะจับ V shape forehand เลยแล้วเพื่อนๆอยากตีแบ็คแฮนด์ใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆก้าวขาขวามาทางซ้ายก่อนนะเพื่อให้สามารถที่จะบิดตัวได้นะแล้วจับ V shape นะมีรูตรงตัว V หน่อยนะไม้จะได้ขยับได้อย่างธรรมชาติและสามารถสะบัดแขนได้นะเพื่อนแบ็คแฮนด์เพื่อนยกแขนสูงขึ้นมาเลยเวลาเพื่อนๆตี เอาตูดลูกแบตมาใกล้ๆกับเอ็นไม้แบต ทางด้านซ้ายก่อนนะเพื่อนแล้วเพื่อนปล่อยแขนไปข้างหน้าก่อนแค่นั้นเองค่ะเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถตีแบ็คแฮนด์โดนหลังจากนั้นถ้าเพื่อนอยากให้ลูกมันแรงใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆสะบัดหลังมือแต่เพื่อนๆต้องรอให้ลูกมาใกล้ๆกับเอ็นไม้แบตทางด้านแบ็คแฮนด์ยกแขนสูงพอลูกมาปุ๊บเพื่อนๆลองสะบัดดูแค่นี้เองค่ะแล้วทิ้งแขนลงมาสบายๆเพื่อนๆก็สามารถตีลูกโดนทางแบ็คแฮนด์แล้วแล้วถามอุต่อว่า ตีโดนแล้วเอ้ยอยากได้แต้มใช่ไหมจากแบ็คแฮนด์ทำเหมือนกันกับโฟร์แฮนด์เลยจ้าคือสามารถทำลูกเซฟลูกตัดลูกตบและลูกหยอดได้นะคะเพื่อนๆขาเซฟ ใช่ไหมยกแขนสูงถูกไหมจ๊ะลูกแบตมาทางซ้ายยกขึ้นมาใกล้ๆก่อนนะแล้วเปิดหน้าไม้สะบัดแขนลากไปข้างหน้าลูกโอ้โหไปไกลเลยนะไกลเลยนะตัดก็เหมือนตบยกขึ้นมาใช่ไหมทางด้านซ้ายและสะบัด หลังมือลงเบาๆเพื่อให้ลูกเนี่ยตกหน้าเน็ตและตบเนี่ยนะโหมันมากยกแขนสูงขึ้นมาและสะบัดกดหน้าไม้ลงไปเลยค่ะอย่าลืมนะ V shape เพื่อนๆต้องมีรูนะคะต้องมีรูที่มือเพื่อให้ไม้สามารถสะบัดได้เนาะไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถตีแบ็คแฮนด์ได้อย่างสบายแน่เลยค่ะเพราะมันสะบัดไม่ได้ ลูกแบตก็จะไปไม่ได้ดั่งใจอะค่ะเราจะทำลูกที่เซฟตัดตบหยอดไม่ได้เลยก็ไม่ได้แต้มสิฮะรออะไรถูกไหม โอเคจุดสำคัญของการตีโดนลูก แบ็คแฮนด์นะเพื่อนๆแค่รอให้ลูกแบต ใกล้เอ็นไม้แบตก่อน แล้วค่อยปล่อยแขนไปข้างหน้าหรือสะบัดก็ได้เพื่อนๆเข้าใจไหม นะและเพื่อนเนี่ยเอาไปใช้เลยแล้วตีโดนแน่นอนอุ๊ confirm อยากได้แต้มใช่ไหมไปใช้เลยเซฟตัดตบจบโอเคไหมคะเพื่อนๆเนาะ โอเค งั้นก็ ขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานอุ๊ไปสอน ใกล้ถึงเวลาที่จะไปสอนนักเรียนแล้ว ก็แม่อุ๊ดีใจจังเลยอะ ไปเก่งกันทุกคนนะคะก็เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเนี่ยก็อัปเดตตลอดเวลาไปเก่งแบดกันทุกคนเป็นเทพการตีแบดทุกคนขอให้เพื่อนๆสนุกกับการตีแบดในทุกๆวันค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุข happy แถมเป็น the winner เอาไปเลยโอ้ให้ทุกคนค่ะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย